และนี่คือ 10 เรื่องที่กัมพูชาไม่พอใจเวียดนามอย่างแรง บางเรื่องนั้นมันหนักกว่าไทยซะอีก แต่มันก็สามารถเงียบได้ซะอย่างนั้น
เฮ้ยยังไม่ได้ยินแม่ คุยกัน <laughs> หนาวะ เสียงโคตรดัง เจ้าเจ้าเจ้านึกว่าตลาด
เรื่องที่ 1 ประวัติศาสตร์ Khmer กรม ดินแดนที่เสียให้กับเวียดนาม ปี 1831 พื้นที่ดินแดนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขง เคยมีชื่อว่าเมืองเตระนคร หรือพระนคร ซึ่งเป็นดินแดนที่รัฐเขมรเคยมีอิทธิพลมาก่อน ต่อมาเกิดเหตุการณ์อันนำสยามยุทธ สยามและยวนแข่งขันในการควบคุมพื้นที่ สุดท้ายกษัตริย์เขมรได้ขอความช่วยเหลือจากฝรั่งเศส จนกลายมาเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศส ทั้งกัมพูชา เวียดนาม และลาว ท้ายที่สุดฝรั่งเศสก็ได้จัดการปกครอง พื้นที่บริเวณ Khmer กรมให้ไปอยู่ฝั่งโคชินไชน่าหรือเวียดนามใต้ เมื่อเวียดนามได้รับเอกราช ฝรั่งเศสได้โอนดินแดนนี้ให้กับรัฐเวียดนามอย่างเป็นทางการ แต่ปัจจุบันชาว Khmer กรมก็กลายเป็นชนกลุ่มน้อยในเวียดนาม ประชากรชาว Khmer กรมที่อาศัยอยู่ประมาณ 1.3 ล้านคน ซึ่งก็ยังมีหลักฐานทั้งภาษา วัฒนธรรม นั่นจึงทำให้รัฐบาลเวียดนามได้เปลี่ยนชื่อทุกอย่างบริเวณนี้ จากเมืองพระนครกลายเป็นไซง่อน จากไซง่อนกลายเป็นโฮจิมินห์ซิตี้ และสถานที่ส่วนใหญ่ต้องมีภาษาเวียดนามกำกับด้วย 2. สถานะและสิทธิ์ของชาว Khmer กรมในเวียดนาม เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ชาวกัมพูชาบางส่วนไม่พอใจคือการปฏิบัติต่อคนเชื้อสายเขมร โดยรายงานจากองค์กรสิทธิมนุษยชนระบุว่าในเวียดนามนั้นได้จำกัดเสรีในการชุมนุม แสดงออกการใช้ภาษาเขมร และการสอนศาสนาแบบดั้งเดิม ฝั่งชาตินิยมเขมรจึงมองว่า Khmer กรมถูกเวียดนามกลืนชาติ และไม่ได้รับความยุติธรรม เรื่องที่ 3 ปัญหาชายแดนทางบก ชายแดนที่มีความยาวกว่า 1,137 กิโลเมตร เป็นมรดกจากแผนที่ยุคฝรั่งเศส ซึ่งพอเอามาใช้จริงก็มีจุดทับซ้อนตีความต่างกันออกไป ประเด็นที่ทำให้คนกัมพูชาบางส่วนไม่พอใจคือสนธิสัญญาพรมแดนปี 1985 และปี 2005 ซึ่งลงนามในรัฐบาลประชาชนกัมพูชาที่เวียดนามเพิ่งจะเข้ามาบุกและควบคุมกัมพูชายุคนั้น เรื่องที่ 4 ชายแดนทางทะเลในอ่าวไทย ซึ่งก็ได้มีข้อพิพาททางทะเลระหว่างกัมพูชากับเวียดนามในอ่าวไทย เกี่ยวกับเขตไหล่ทวีปและเขตเศรษฐกิจจำเพาะที่อ่างทับกันมาตั้งแต่ยุคฝรั่งเศส ถึงแม้ว่าทั้งสองประเทศจะพยายามเจรจากันแล้ว แต่พื้นที่บางส่วนก็ไม่แน่นอนทำให้มีความรู้สึกว่าทรัพยากรทางทะเล แก๊ส น้ำมัน ประมง กัมพูชาเสียเปรียบเวียดนาม แต่ประเด็นเหล่านี้อาจจะไม่ได้ถูกพูดถึงเท่าไหร่ เดี๋ยวโดนขุดไปเจอต้นต่อว่าใครกันนะที่ไปทำสนธิสัญญาไว้
สวัสดีครับ
เรื่องที่ 5 เวียดนามในยุคเขมรแดง เป็นประเด็นที่แตกความคิดเห็นมากที่สุดในสังคมกัมพูชา เมื่อปลายปี 1978 เวียดนามได้ส่งทหารกว่า 150,000 นาย บุกกัมพูชาโค่นล้างเขมรแดง และสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนกัมพูชาที่มีความใกล้ชิดกับเวียดนาม กัมพูชาฝั่งหนึ่งมองว่าเวียดนามนั้นได้ช่วยปลดปล่อยการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของเขมรแดง แต่อีกฝั่งนั้นมองว่าเวียดนามได้บุกยึดครองกัมพูชาเกือบ10 ปี และสร้างรัฐบาลหุ่นเชิดใช้อำนาจเหนือการเมืองกัมพูชา ซึ่งความรู้สึกที่ว่าเวียดนามนั้นครอบงำกัมพูชาก็ได้เชื่อมโยงภาพลักษณ์ของผู้นำอย่างฮุนเซน เพราะว่าฮุนเซนนั้นก็เกิดจากสาธารณรัฐประชาชนกัมพูชา ก็เลยดูเป็นว่าเวลามีปัญหากับเวียดนาม สุดท้ายเรื่องมันก็เงียบแปลกๆ เรื่องที่ 6 ผู้อพยพและชุมชนเชื้อสายเวียดนามในกัมพูชา ถึงแม้ว่าเรื่องนี้จะเกิดภายในกัมพูชาเอง แต่มันก็ผูกกับเวียดนามโดยตรง มีชุมชนเชื้อสายเวียดนามจำนวนมากในกัมพูชา ทั้งในกรุงพนมเปญ บริเวณแม่น้ำโขง ทะเลสาบตนเตรสาบ ซึ่งมันทำให้ชาวกัมพูชาบางส่วนมองว่ามันมีชาวเวียดนามในกัมพูชาเกินไปหรือเปล่า เรื่องที่ 7 การประท้วง การเผาธง วาทกรรมต่อต้านเวียดนาม ซึ่งในรอบ10 กว่าปีที่ผ่านมา มีเหตุการณ์หลายครั้งที่สะท้อนความไม่พอใจ ทั้งการชุมนุมหน้าสถานทูตเวียดนามในกรุงพนมเปญ ประท้วงเรื่องแผนที่ชายแดน การประท้วงกรณี Khmer กรม สุดท้ายรัฐบาลปัจจุบันก็ยอมก้มหน้าให้กับเวียดนาม เรื่องที่ 8 ข้อตกลงเศรษฐกิจป่าไม้ที่ดินที่ถูกมองว่าเสียเปรียบให้กับเวียดนาม เช่นโครงการ CLV โดยเป็นการร่วมมือระหว่างกัมพูชา ลาวและเวียดนาม เน้นการลงทุนป่าไม้และที่ดิน ทำให้นักวิชาการกัมพูชาบางส่วนมองว่ามันทำให้เกิดการตัดไม้ทำลายป่า ซึ่งมันกระทบต่อบูรณภาพที่ดินของกัมพูชา และในที่สุดปี 2024 กัมพูชาก็ประกาศถอนตัว หลายคนมองว่าเป็นการตอบสนองต่อกระแสชาตินิยม เรื่องที่ 9 ช่องแม่โขงและโครงการอื่นๆที่เกี่ยวกับน้ำ แม้ในช่วงที่ผ่านมามีกระแสข่าวที่ว่าเวียดนามไม่พอใจในโครงการฟูนันเตโชของกัมพูชา เพราะกลัวว่ามันจะกระทบต่อแม่น้ำโขง แต่ในโลกโซเชียลของกัมพูชาก็กล่าวหาเวียดนามว่าไม่อยากให้กัมพูชาพัฒนาเส้นเดินเรือของตัวเองสินะ บางก็บอกว่าเวียดนามนั้นกลัวเสียผลประโยชน์ท่าเรือของเวียดนามเอง เลยรู้สึกว่าเวียดนามนั้นแทรกแซงคัดค้านโครงการพัฒนาของกัมพูชา เรื่องที่ 10ก็ล่าสุดนี้แหละ เรื่องการสร้างถนนถมทะเล ที่หลายคนมองว่าไปปาดหน้าปิดจบเส้นทางการเดินเรือ มหาโปรเจกต์ของฟูนันเตโชของกัมพูชา แม่จะว่าไปแล้วหลายเรื่องมันหนักกว่าไทยซะอีก และเรื่องส่วนใหญ่นั้นมันก็เงียบไวเงียบเกิน เพราะกระแสต่างๆมันมาลงที่เสียหมดแล้วแหละ แล้วเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวเหล่านี้ อย่าลืมกดแชร์ข่าวสารไปให้เพื่อนๆของคุณได้รับรู้ด้วยนะ ขอบคุณทุกคนที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้ ขอบคุณคอมเมนต์สายไวที่เข้ามาทักทายแอดไว้เสมอ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอรับคลิปใหม่ด้วยล่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่กด donate Super Thanks มาให้แอดตลอด และเรามาเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ